ทำแบบนี้ทุกอาทิตย์ชีวิตดีขึ้นลื่นไหลแน่นอน ให้กรวดน้ำนะ แล้วก็ว่าดังนี้ พญายม แม่พระธรณี แม่พระคงคา จงมาเป็นพยาน และข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรให้กล่าวไป ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ที่ได้ทำมานี้ให้กับพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ บิดามารดา ข้าพเจ้าในทุกๆชาติ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในชาติ ญาติพี่น้องร่วมสายโลหิตทั้งหลาย ครูอาจารย์ เทพาอารักษ์ที่คุ้มครองข้าพเจ้า เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร รวมไปถึงบุคคลที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ทั้งอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ จงรับผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ด้วยเทอญ ทำแบบนี้ทุกอาทิตย์ชีวิตไหลลื่นแน่นอน เจริญธรรม